รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กไปอยู่กับพัดลมก่อนลูก คุณครูนะคะ อ่าตอนนี้ใครมีลูก หกเดือนนะคะช่วงหกเดือนค่ะใครมีลูกไม่เกินหกเดือนคะ
ฟันจะผุ
ขอเข้าจำนวนเก้าอี้เลยนะคะได้ไหมคะ
ตอนนี้กี่เดือน เจ็ดเดือนอ๋อนี่เริ่มกินนมกับแก้วได้แล้วแล้วก็ให้กินน้ำตาม นะแล้วก็เช็ดฟันให้ลูกด้วย
ค่ะคนที่นั่งที่เก้าอี้เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเห็นฟันสวยๆนะคะ
มาเห็นไหม เห็นไหมคะทางนี้ก็เหมือนกันถูไปถูมาอ่าฟันบนก็ใช้วิธีเดียวกันเห็นไหม ตั้งฉากเลยนะกับฟันถูไปถูมาเห็นไหมคะถูไปถูมาเรื่อยๆเห็นไหมคะทางนี้ก็เหมือนกันถูไปถูมา เห็นไหมเนื้อนี่ก็เหมือนกันถูไปถูมาเห็นไหมใช้พอดีไหมที่บ้านให้ลูกใช้พอดีไหมคะ
รู้จักแปรงสีฟันกันหมดแล้วอ่ะพร้อมยังพร้อมหรือยัง
แบ่งพัน ก็ว่าแบ่งพัน
เวลาใส่ยาสีฟันให้ลูกนะคะก็บอกให้ใส่เท่าเม็ดถั่วเขียว อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นตกค้างอยู่ในปาก
เอาอะไรอะลูกแปรงข้างในหนึ่งสอง อ่ะสามตรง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 ข้างใน อันนี้สี่ ลิ้นด้วยลิ้นด้วย ในลิ้นลูก แปรงลิ้น
แปรงฟันไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เราทำกิจกรรมแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ปกครองท่านใดที่คิดว่าตัวเอง มืออาชีพในการแปรงฟันให้ลูกนะคะคิดว่าตัวที่ฉันเนี่ยเก่งแล้ว perfect มากในการดูแลสุขภาพช่องปากลูกนะคะเราจะจัดประกวดแปรงฟันให้ลูกไม่ว่าจะผู้สูงอายุไหมคะพี่
ด้านเนื้อไปเลยก็ด้านบนกันนะสองด้านบน
เอาเอาช่วงกี่ปีพี่นุ๊กเอาช่วงกี่ปีประกวด เอาเด็กโตสามสามขวบนะคะเราจะเอาเด็กโตประกวดรับสมัครเท่าไหร่
ครบหรือยังคะ ครบแล้วข้างหน้าด้วยนะข้างหน้าเดี๋ยวหมดเลยใหญ่เลย
เออ
ใครยังไม่แปรงฟันบ้าง
ตั้งฉากเลยนะกับฟันถูไปถูมาเห็นไหมคะถูไปถูมาเรื่อยๆ